จ๊ะเอ๋ <laughs> เซอร์ไพรส์ด้วย โอ้เลือกสีเองด้วย โอเค นี่ครับลงมากับพี่แล้วได้รางวัลถูกใจไหมคะ เออได้เลือกเองด้วยพี่เขาดีเขาใจดีมากโอเคขอบคุณค่ะพี่เขายัง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ เอาตุ๊กตาลงนิดนึงลูก เนี่ยครับน้องเฟรมได้รางวัลครับ ลุ้นชิงโชค กับโลตัสเครือยูนิ ใช่ไหมคะได้ตุ๊กตามาโชว์เพื่อนๆหน่อย
หนูก็ว่าทำไมที่ป๊าป๊ามาส่งของทำไมมันเป็นแบบนี้ก็งง
<laughs> น้องเฟรมโดนหลอกใช่ไหมคะป๊าบอกให้มาช่วยงาน
ก็ว่าทำไมมันมีป้ายอันนี้ด้วย
ส่งของแต่ดันได้ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
หนูก็ว่าทำไมมันมีป้ายอันนี้แล้วว่าแต่ทำไมส่งของแล้วป๊าไม่ยกขาตั้งอะไรมาสักตัวเลยก็งง
ครับ ยูนิ ค่ะเป็นไงคะดีใจไหม ไปกลับบ้านดีกว่าเนาะ
บ้านค่ะ
ไปอวดหมาม้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย